pH นะหรือความเป็นกรดเป็นด่างของดินของคุณนะครับอยู่ในช่วงไหนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับประสิทธิภาพของปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะครับอันนี้ยังไม่เข้าเรื่องอาหารนะอันนี้เข้าเรื่องราวธรรมดาก่อนนะฮะ เห็นไหมครับดูนะครับสภาพดินถ้า pH สี่จุดห้า ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าดูช่องแรกนะดูช่องแรกนะดูช่องแรกนะฮะดูช่องแรก pH สี่จุดห้า เนี่ยมันมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมใช่ไหมอ่าสังเกตไหมว่าอ่าถ้าเป็น pH สี่จุดห้า เนี่ยไนโตรเจนของคุณนี่สามารถละลายในดินเท่าไหร่ จาก ใส่ปุ๋ยมาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะต้องการให้มันละลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ปรากฏว่าถ้าดินเป็นกรดเนี่ยละลายเท่าไหร่ฮะ ละลายแค่สามสิบเองนะครับละลายแค่สามสิบเองอ่ะโอ้โหแล้วเจ็ดสิบหายไปไหนระเหยหมด หรือไม่ก็ตกค้างในดินนะฮะ อันที่สองนะครับฟอสฟอรัสนะฮะ ละลายแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับโพแทสเซียมละลาย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หลักการนะครับนั้นเราจะเปลืองปุ๋ยเท่าไหร่ครับเปลืองปุ๋ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แสดงว่าพืช หรือทุเรียนเราได้แค่อะไรครับได้แค่สามสิบ เสียเงินเฉยๆเอาเงินไปลงทุนกับปุ๋ยเยอะมาก แต่เราไม่รู้เลยว่า พืชหรือทุเรียนได้แค่สามสิบเท่านั้นนะครับเราจ่ายไปหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าทุเรียนได้แค่สามสิบบาทเท่านั้นนอกนั้นอาจจะตกค้างในดินนะครับเพราะมันไม่ละลายหรือระเหยขึ้นบนฟ้าถ้าเป็นไนโตรเจนระเหยหมดนะครับอันนี้คือหลักง่ายๆนะครับ แต่ถ้านะครับดินคุณดีนะดินคุณดีดูนะ ดินดีนะดินดีอยู่ช่วงอะไรนะ อ่าเอาหกก็ได้กับเจ็ดนะฮะอ่าเอาหกแล้วกันเอาหกแล้วกันไม่ต้องเอาสูงมากนะครับดินส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นภาคใต้หรือภาคตะวันออกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกรดซะมากนะครับกรดจัดด้วยนะครับอืม อ่าถ้าดินของคุณประมาณหก pH สภาพดินนะหกเลขหกนะครับดูช่องช่องที่อะไรนะหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องที่สี่นะครับ ไนโตรเจนสามารถละลายได้เท่าไหร่ครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไนโตรเจนสามารถละลายได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าขอบคุณมากครับคุณป้อมครับแชร์ให้ด้วยอ่าขอบคุณมาก อ่าแล้วก็นะครับ อ่าฟอสฟอรัส สามารถละลายเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้แค่หกนะครับอืม โพแทสเซียมว้าวสำหรับ ผลนะฮะผลิตผลนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าวนะฮะสุดยอดเลยนะฮะ การเปลืองปุ๋ย <laughs> อัตราการเปลืองปุ๋ยแค่ยี่สิบโอ้แสดงว่าพืชได้รับเท่าไหร่ครับพืชได้รับตั้งเกือบเอ่อเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเอาเราจ่ายไปร้อยนะฮะอ่าแต่ว่าทุเรียนเราได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะฮะอันนี้ก็ถ้าทำได้หก pH หกเนี่ยจะดีมากนะครับก็ สูญเสียนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับอาจจะเนื่องจากฝนอาจจะเนื่องจากหลายๆอย่างนะครับอืมถ้าดีที่สุดก็คือเจ็ดนะฮะถ้าทำได้นะแต่ไม่ไม่ไม่ควรจะทำถึงเจ็ดหรอกนะฮะ น้อยคนมากที่จะทำถึงเจ็ดนะฮะอันนี้ผมพูดได้เลยว่าเอ่อน้อยมากที่จะทำถึงเจ็ดเพราะว่ามันมันเปลืองนะฮะ มันเปลืองอ่าต้องใช้อะไรหลายๆอย่างนะครับอืม เอาแค่ประมาณหกนะฮะหรือ หกจุดห้า จะพอดีนะครับจะประมาณสิ้นเปลืองน้อยๆจะดีนะครับงั้นเราลงทุนปุ๋ยลงทุนน้ำลงทุนค่าแรงเราลงทุนอะไรล่ะลงทุนเครื่องจักรเราลงทุน การตลาดโอ้โหเยอะมากๆใช่ไหมฮะนี่อันนี้คือสิ่งแรกที่ชาวสวนทุเรียนต้องรู้นะครับว่าถ้า พี เอช นะครับ มันเป็นกรดจัดเนี่ย ใส่ปุ๋ยฟรีครับเหนื่อยฟรี อ่านะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับที่ที่เราต้องรู้ก่อนอันดับแรกเลยนะครับอืมนะครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับโอเคนะครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของ พี เอช ของดินนะครับที่มี ผลต่อประสิทธิภาพของปุ๋ยนะครับดังนั้นนะฮะพรุ่งนี้ ไปตรวจดินเลยนะครับไปตรวจดินนะครับว่าเราเฮ้ยมันสูญเสียมานานขนาดไหนเราไม่รู้นะฮะเราไม่รู้นะครับอันนี้แค่แค่ธาตุหลักนะฮะไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะฮะธาตุหลักแล้วธาตุรองล่ะธาตุรองสามธาตุแล้วก็ธาตุอะไรครับธาตุเสริมอีกนะฮะอีกแปดธาตุอะไรเงี้ยนะครับ พืชต้องการสิบสี่ธาตุนะครับ